โดนโดนอีกแล้ว โดนครับใหญ่ตรงนี้ โดนโดนครับ โดนครับ กบ ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝัน ที่หมายเดิมที่ผมเคยตีปลาคอก ตีชะโดคอกชะโดจิบนะครับแล้วก็มีปลากายนะ วันนี้มีเวลานะครับวันนี้วันหยุดมา ห้าโมงเช้าเกือบเที่ยงละ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาตีจิบชะโดแล้วก็ปลากายนะครับ น่าจะมีตัวจิบอยู่นะเดี๋ยว ลองดูสักหน่อยจะกัดหรือเปล่า ไม่ได้มานานนะครับ ไปตามชมกันเลย มี จิบอยู่ตามชายป่านะ นอกๆมันลมแรงนะครับเดี๋ยวเราลองตีจิบตามชายป่าดู เราจะมีลุ้น โดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนได้ ไม่โดน เรียบร้อย โอ้โห ตามมาครับตื้อๆหน่อย โดน ครับคันที่ใช้นะ G-Max Wolf นะครับเวท สิบสอง ยี่สิบห้า น้ำหนักเบาเส้นดีมากนะครับ เส้นไวมาก ปึงปัง สุดยอด Power Lift นี่ไม่ต้องกลัวงัด กระเด็นหมด แล้วก็รอก G-Max ชีรอนนะครับรอบเก้า ไว้ปั่นผิวน้ำนะครับ สาย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม สายฟูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์ฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max นะครับ แล้วก็นี่เลย เหยื่อที่ใช้ก็ ไทยฟ็อก ของค่ายเต็มคำครับ ไซส์ห้าเซนนะครับ เป็นไอ้กบใบพัด โอ้โห บาดมือเลย อันตรายนะครับ อุ้ย โอเคปลาไซส์ประมาณสองโล ไซส์กำลังสวย โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วย ไทยฟอกเต็มคำ ชมแต้มต่อไปกัน คือ ปลาเนี่ย จิบอยู่ตรงช่องนั้นนะครับ มีช่องอยู่ เป็นช่องระหว่าง ระหว่างสองสองบ่อเนี่ย สองที่สองจุดนะครับมันเชื่อมต่อกัน ปลาไปออยู่ตรงนั้นนะจิบอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวลองตีย้ำย้ำย้ำดูนะ อื้อหือ ไม่โดน โอ้โหโคตร โคตรใหญ่ตัวนี้ อื้อหือ ใหญ่มากนะครับออกสีดำๆเลยนะปลาตัวนี้ โอ้ต้องมีสามสี่โลอ่ะ ต่ำตั้งสามสี่โลแน่ ตักไม่โดนนะครับ โดนโดนแล้วมึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่เลย มานี่เลยยกเลยโทษทีโดนขาก่อน โอ้ไซส์สวย สวยกว่าเมื่อกี้ โอ้โหตัวเมื่อกี้ ใหญ่กว่านี้นะออกดำ นี่ก็จะล่วงนะ คู่นะครับ โอ้โห กัดจนโดน ประมาณสองโลกว่า นี่โอ้โห กัดจนโดนนะนะ ได้ประมาณสองโลกว่าอ้วนมาก นี่เลย ฝากผลงานไว้ด้วย สักครู่นะครับพันขากล้อง ไทยฟอกเต็มคำ สุดๆไทยฟอกกบใบพัดห้าเซนนะครับ เสียง ใหม่ๆนี่ครับคัน จี แม็ก Whoop เบสสิบสอง ยี่สิบห้า ล็อก จี แม็ก Chiron นะครับชุดเดิม โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ ไทยฟอกเต็มคำ แต่ย้ำๆนะครับถ้ามันไล่เนี่ยมันซุ่มอยู่โหก่อนหน้านี้นะไอตัวใหญ่ที่ดำๆนะ กัดสองทีเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามเอาให้ได้นะครับ โอเคถ่ายรูป โดนนะครับใหญ่ตัวนี้จับ มีไฟ งัดขึ้นมา งูตก นี่แหละ ไอตัวที่ดำๆเนี่ย โอ้โห ไม่ไปไหนหรอก ไซส์นี้เลยที่ตามหา โอ้โห ไอ้นี่ละมั้งนะ ที่ดำๆเนี่ย โอ้โห ครับไซส์ประมาณสามโล โอ้โหตามมันงูนตามไปโดนนะครับ โอ้โห กำลังดำๆถ้าเป็นเนี่ยครับตัวเนี้ย ที่ผมบอก หรือว่าอาจจะ มีอีก ออกดำๆ นี่เลย ทีเด็ดครับ พอปลามันเคี่ยวนะ น้องๆเขามาเล่นกัน เรื่อย เขามาตีกันทั่วนะครับ ไทยฟอกเต็มคำ ห้าเซนกบใบพัด สุดยอด โอ้โห สามตัวติดแต้มที่สามมาแล้ว ไว้ใจได้ครับ พี อี สาม G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง แล้วก็คันตัวใหม่นะครับ G-Max Whoop เร็วๆนี้พบกัน ลอก G-Max ชีร่อนชุดเดิมครับ โอ้โหตีไปกอกลับ กอไฟรอได้เลย สุดยอด คือมันจิบมันจิบอยู่ในป่านะป่า เราพยายามตีเทิร์นป่าเพราะตัวนี้มันมีกาดนะครับ ตัวนี้มีกาด เราตีเทิร์นป่า ช่วงเวลาที่ตกเนี่ยเขาจะพุ่งใส่เลย ถ้ากาดไม่โดนเนี่ยเขาจะไล่มา ไล่มารออยู่นะครับเราก็ตีย้ำย้ำโดน แต้มที่สาม สามแต้มติดเลยประมาณสิบห้านาทีนะครับ โอเคพบกัน ไอชมแต้มต่อไปกันครับ โดนอีกแล้ว กอบ โดนอีกแล้ว ครับ โอ้โห สุดยอด ดักซุ่มอยู่ ดักซุ่มอยู่นะครับ ดักซุ่มอยู่ตรงข้างป่านี่แหละมันไล่มานะ แล้วมันก็ดักซุ่มรอแล้วก็ ตีย้ำไป โอ้โหเต็ม เต็มคำ ตัวนี้เป็นเอ่อ กบใบพัด ของค่ายเต็มคำนะครับห้าเซน ตัวเดียววันนี้แต้มที่สี่ เหยื่อตัวเดียวเลย สุดยอดไซส์กำลังสวยเลยสองโลกว่า นะครับอุปกรณ์ค่าย G-Max ไว้ใจเขาสุดยอด งัดกระจาย โอเค เดี๋ยวตามชมแต้มต่อไปครับ ถ่ายรูป นี่แรงมาก ไป ก็จะกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าๆกับบ่ายโมงละ ก็พอได้สนุกนะครับยามสายสี่แต้ม ก็ พอได้มันกับปลาจิบปลาป่านะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ เหยื่อ กบใบพัดของค่ายเต็มคำและอุปกรณ์จาก จี แม็ก และโทมาน่า ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา เดินทางตกปลากันต่อไป โอเคพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ